สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว ก้าวไกล ตบปากแรมโบ้ ซัดยับ สุนัขรับใช้สมองกลวง หลังแรมโบ้ซัดก้าวไกล ฝียังรักษาหายได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือโรคมะเร็งร้ายในสมอง โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทม โฆษกพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงกรณีที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ หรือแลมโบ้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องการบริหารงานของรัฐบาล รวมถึงการแก้ปัญหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล ซึ่งนายเสกสกลได้กล่าวว่าการบริหารงานของรัฐบาลไม่มีอะไรน่าห่วง ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ ส่วนกรณีที่เลขาธิการพรรคก้าวไกลระบุว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีปัญหารุมเร้านายเสกสกลกล่าวว่าปัญหาเดียวที่รุมเร้านายกรัฐมนตรีก็คือ พรรคก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มาทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังจ้องเล่นการเมืองตลอดเวลาและนายเสกสกลยังกล่าวว่าฝียังรักษาหายได้ แต่มะเร็งในสมองของคนที่ไม่รักสถาบันโดยเฉพาะแกนนำคณะก้าวหน้าและคนบางส่วนในพรรคก้าวไกลที่มีความคิดก้าวล่วงสถาบันนั้นว่าการที่นายเสกสกลออกมาปกป้องรัฐบาลเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะตำแหน่งที่ถูกแต่งตั้งมาก็เพื่อคอยงับคนที่กล่าวถึงนายกรัฐมนตรีแต่การปกป้องโดยไม่ดูดาวดูตะวันเช่นนี้ช่างน่าเวทนา การปกป้องนายโดยการใส่ร้ายคนอื่นแทนที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงหรือมองสภาพการของรัฐบาลด้วยความเป็นจริงบ้างน่าจะช่วยยกระดับการทำงานของนายเสกสกลได้บ้างและการกล่าวหาผู้อื่นว่าก้าวล่วงสถาบันซ้ำๆเหมือนตลกไร้มุกกล่าวหาไม่จบสิ้นทั้งที่พรรคก้าวไกลเองก็มีการชี้แจงออกมาเป็นร้อยครั้งพันครั้งว่าเราไม่มีความคิดที่จะก้าวล่วงหรือล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ดูเหมือนข่าวสารส่วนนี้จะไม่เข้าหูซึมสู่สมองของนายเสกสกลเลยหรือสมองกลวงไปแล้วหูอื้อไม่สนใจข้อเท็จจริงใดๆทำแต้มปกป้องนายไว้ก่อนอย่างนั้นหรือ ผมอยากสื่อสารไปยังนายเสกสกล ชื่อเดิมนายสุพรหรือแรมโบ้อีสานยอดกตัญญูว่าคุณก็อยู่แวดวงการเมืองมานาน แม้จะไม่เคยไปถึงฝั่งฝัน แต่ก็น่าจะเข้าใจและเรียนรู้บ้างว่าปลายทางของการเป็นผู้แทน ต้องมาจากการยอมรับจากประชาชน ไม่ใช่แค่ชื่อมงคล และหากคิดจะสง่างามบนเส้นทางการเมืองนายเสกสกลควรจะมีเหตุผล ข้อเท็จจริงในการปกป้องนายมากกว่านี้ หรือคิดจะเติบโตเยี่ยงสุนัขรับใช้ตลอดไป ก็ตามสะดวก สุดท้ายไม่ต้องห่วงว่ามะเร็งร้ายในสมองของแกนนำคณะก้าวหน้า หรือคนในพรรคก้าวไกล ว่าจะรักษาไม่หาย สิ่งที่ไม่มีทางรักษาหายและน่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ กมลสันดานของนายเสกสกลเองต่างหาก นายณัฐชากล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยู่ไหนนายตายหมดเสร็จสถุนสุดๆ นักเลียล่ะไม่ว่า นักการเมืองยอดกตัญญูเป็นสมญานามที่จี้ใจมากๆเลยนะครับ แค่คนบางตัวจ้างมันมาทำงาน ผลาญภาษีก็อัปยศแล้ว อย่าเสียเวลาลดตัวไปกับ ไอ้คนนี้เลยครับ เลือกตั้งใหม่มันคงหานายใหม่ มาตรฐานใหม่ไทยแลนด์นะครับ ทำตัวสมกับเป็นด็อกที่วันๆแดกแต่น้ำข้าวในชามข้าวหมาจริงๆ เสกสถุน ไปเรียนด็อกเตอร์มาจากไหนไม่ทราบครับ ภาษาพื้นบ้านเขาจะบอกว่าวัวลืมตีนครับ ได้ใจไปเลยครับ ไอโบจี๊ดแน่ๆงานนี้ คนในประเทศตอนนี้ถ้าไล่เรียงลำดับคนที่ประชาชนเกลียดที่สุด มันมีไอ้นี่รวมอยู่ด้วย และระดับต้นๆด้วยนะครับ รัฐบาลอ่วมเหมือนฝีใกล้แตก บิ๊กตู่มีแววปิดฉากเยี่ยงอดีตจอมพลที่อยู่ต่างประเทศ สามพรรคเริ่มชิงรัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมแน่ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงสถานการณ์การเมือง ช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ที่มีมวลชนนั้นออกมาเคลื่อนไหวว่า หลายปัญหารุมเร้ารัฐบาล จนเหมือนฝีใกล้จะแตก ความไม่พอใจของประชาชน พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า ที่มีคนของรัฐบาลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคลัสเตอร์ เรื่องโควิดจะชี้ขาดรัฐบาลหากบริหารจัดการไม่ได้ แต่เราต้องให้โอกาสรัฐบาลทำงาน แม้เราจะเห็นแน่ๆว่าการบริหารจัดการวัคซีนนั้นบกพร่อง พรรคก้าวไกลเตือนเรื่องนี้มาอย่างตลอด แต่ต้องช่วยกันสนับสนุนผลักดันรัฐบาลให้จัดการได้ดีกว่านี้ เพราะปัญหานี้จะไปผสมกับปัญหาอื่นเดิมๆก่อนการระบาดระลอกใหม่ เศรษฐกิจน่าเป็นห่วงอยู่แล้ว ทั้งวิกฤตทางการคลัง เศรษฐกิจระดับครัวเรือน บวกกับความไม่พอใจทางการเมือง คือท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มีสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อหลายอย่างรุมเร้าอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนรัฐบาลที่เร็วขึ้นได้ แต่คิดว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากนี้เราอาจจะเริ่มเห็นการเว้นระยะห่างระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกับนายกกับพรรคพลังประชารัฐ เช่นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเห็นชัดจากท่าทีของพรรคภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา เริ่มเว้นระยะห่างออกจากท่าทีของพลังประชารัฐ เพราะรู้ดีว่าถึงจุดหนึ่งคงไม่สามารถแบกเอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นภาระของพรรคของตน จนกระทบกับความนิยมทางการเมืองในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าได้ ส่วนตัวคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลรัฐบาลไม่น่าจะอยู่ครบเทอม แต่แน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายอาจยังเข้าใจไปเองว่ายังประคับประคองได้ และมีอำนาจค้ำบัลลังก์ของตนเองไปจนครบวาระได้ และยังอยากจะอยู่ต่ออีกวาระหนึ่ง โดยคิดว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรกับตนเองได้ จนบางครั้งเผลออะไรที่ลุแก่อำนาจก็เป็นอันตราย นายชัยธวัฒน์กล่าว เมื่อถามว่ามีบทเรียนกรณีจอมพลของไทยในอดีตเคยลุแก่อำนาจสุดท้าย จบชีวิตทางการเมืองไม่สวยสักคนที่ต่างประเทศ รอบนี้มีสิทธิ์หรือไม่ที่ประวัติศาสตร์การถูกขับไล่จะเกิดซ้ำรอย นายชัยธวัฒน์กล่าวว่ามองบทเรียนจุดจบของรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากการทำรัฐประหารแล้วอาจมีสิทธิ์จะจบแบบนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นฟางเส้นสุดท้ายของประชาชนไม่รู้จะอดทนได้นานแค่ไหนแต่รูปธรรมมันมีอะไรที่คาดไม่ถึงมาเป็นตัวกระตุ้นให้ประชาชนออกมาบอกว่ายอมไม่ได้กันอีกแล้ว ซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นตัวแทนของระบอบประยุทธ์องคาพยพอำนาจที่อยู่เหนือประชาชนเช่นกองทัพกลุ่มนายทุนผูกขาดไม่กี่เจ้าที่ผูกพัน กันด้วยระบบอุปถัมภ์สวองค์กรอิสระบางคนในเครือข่ายวันนี้อาจเริ่มคิดผละหนีออกมาจากเรือลำนี้แล้วหลังจากเห็นการลุแก่อำนาจผูกขาดอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่ฟังใคร อาจเป็นอันตรายในท้ายที่สุดก็ได้ขณะที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงนายชัยธวัฒน์ ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลชี้รัฐบาลปัญหารุมเร้ารู้แก่อำนาจพรรคร่วมเริ่มถอยห่างเชื่ออยู่ไม่ครบเทอมจุดจบทางการเมืองไม่สวยซ้ำรอยคณะรัฐประหารในอดีต โดยนายเสกสกลย้ำว่า ที่ผ่านมานายกและรัฐบาลได้ทำหน้าที่เป็นอย่างดีมาโดยตลอด แม้จะมีปัญหารุมเร้าบ้าง แต่เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาจากการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เห็นได้จากการที่เป็นที่ยอมรับและได้รับการชื่นชมจากประชาชนในประเทศหรือแม้แต่นานาประเทศ ขณะที่การบริหารจัดการวัคซีนนั้นนายกย้ำอยู่เสมอว่าจะต้องเป็นไปตามกระบวนการและต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยให้กับประชาชนมากที่สุด อีกทั้งขณะนี้วัคซีนได้ทยอยเข้ามาแล้วอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้การกระจายวัคซีนเป็นไปอย่างรวดเร็ว นายกยังได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล ซึ่งนายกไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของเหล่านี้ พยายามทำทุกวิถีทางให้วัคซีนเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด ส่วนการทำงานในรัฐบาลนายเสกสกลยืนยันว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังคงทำงานร่วมกันได้ดี แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ถือเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็ยังทำงานร่วมกันได้ดี นายกและรัฐบาลยังทำงานได้ดี ไม่ได้ทำผิดอะไร จึงไม่มีเหตุอะไรที่จะอยู่ไม่ครบเทอม อีกทั้งประชาชนส่วนใหญ่ยังให้การสนับสนุนนายกอยู่และที่เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่านายกมีปัญหารุมเร้านั้น ตนเองมองว่าปัญหาเดียวที่รุมเร้านายกและรัฐบาล ในขณะนี้ก็คือปัญหาจากพรรคก้าวไกล และพรรคร่วมฝ่ายค้านมากกว่า เพราะนอกจากจะไม่เคยช่วยทำประโยชน์อะไรเพื่อบ้านเมืองแล้ว ยังคอยที่จะเล่นแต่เรื่องการเมือง โจมตีรัฐบาลทุกเรื่องไม่หยุด ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนเข้าใจผิดนายก รัฐบาล เพียงเพราะอยากเข้ามาเป็นรัฐบาลเอง ผมอยากจะบอกว่าฝียังรักษาหายได้ ไม่น่าเป็นห่วง แต่โรคที่น่าเป็นห่วงกว่าฝีและร้ายแรงกว่าโควิด สิบเก้า เสียอีกก็คือโรคมะเร็งร้ายในหัวสมองของคนที่คิดไม่ดีต่อสถาบัน โดยเฉพาะแกนนำของคณะก้าวหน้า คนในพรรคก้าวไกลบางคน และเหล่าสมุนทั้งหลายที่ออกมาเคลื่อนไหว จับจ้วงก้าวล่วงสถาบันอย่างต่อเนื่อง นี่ต่างหากคือมะเร็งร้ายของบ้านเมืองที่ต้องรีบจัดการคนเหล่านี้ อย่าให้เชื้อมะเร็งที่ฝังตัวอยู่ในสมองของคนพวกนี้รุกลาม แพร่เชื้อกระจายไปทั่ว เพราะสมองของคนเหล่านี้ไม่เคยคิดหวังดีต่อบ้านเมืองและสถาบัน จึงต้องจัดการกับพวกเชื้อมะเร็งร้ายในสมองของคนพวกนี้อย่างเด็ดขาด ให้มะเร็งร้ายเหล่านี้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยโดยเร็ว คนไทยจะได้มีความสุขใจ สุขกาย ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเสียที ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ไทยโพสต์ และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี